เปิดประสบการณ์ใหม่เที่ยวน้ำตก แคมปิ้งบนควนสุดชิค จุดชมวิว หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาที่เพอร์เฟคครบครันก่อนใคร เช็คอินที่ใหม่ก่อนใครเที่ยวสตูลกับบรรยากาศสุดชิค เริ่มต้นกับเส้นทางสุดท้าทายจากปากซอย สิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง ยี่สิบ กิโลเมตรก็ถึงจุดนัดหมาย จอดเพื่อเปลี่ยนถ่ายรถขึ้นไปอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร จุดนี้แหละที่สร้างความตื่นเต้นให้ทริปเราได้ไม่น้อย และแล้วก็ต้องว้าวกับแลนด์มาร์คใหม่ของสตูล นั่นก็คือ จ้องเจริญคนคู่ควร ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง บนพื้นที่หนึ่งไร่ที่ถูกเนรมิตเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของคนที่ชื่นชอบแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่ท้าทายไม่เหมือนใคร
คุณผู้ชมคะ จ้องเจริญคนคู่ควรหลายคนอาจสงสัยว่าคืออะไร นี่แหละค่ะคือคำตอบ สวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพ่อจ้องนะคะ ค่ะและนี่ค่ะคือคำตอบของ จ้องเจริญคนคู่ควร ค่ะเป็นไงบ้างคะพ่อสร้างรีสอร์ทนี้เป็นไงบ้าง
ที่นี่มีทั้งเส้นทางออฟโรด วิวที่ไกลสุดสายตา ชนิดมองกันกว้างๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีวิวให้เช็คอิน ให้สายแคมป์รถ มุมปิ้งย่าง กระทะร้อนได้ทำกิจกรรมยามค่ำคืน และที่พักสุดแสนจะสบายเหมือนยกโรงแรมระดับ ห้า ดาวมาไว้ที่นี่ ตกดึกก็มีเส้นทางชมดาวที่ระยิบระยับเต็มท้องฟ้า สายลมที่เย็นฉ่ำ และแสงไฟยามค่ำคืนในหมู่บ้าน คุณสิทธิชัยคงช่วยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของแคมปิ้งคนคู่ควรกล่าวว่า คุณพ่อก็คือนายเจริญคงช่วย หรือพ่อจ้องอายุ หกสิบห้า ปี อาชีพทำสวน มีพื้นที่บนควนที่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินถูกต้อง เห็นว่าบรรยากาศดีมาก บวกกับความชื่นชอบของคนในครอบครัว จึงมีแนวคิดที่อยากจะทำที่พักผ่อนส่วนตัว
โปรเจกต์คิดไว้ว่ามีโปรเจกต์ต่อไปก็คือจะทำเพิ่ม แล้วก็ทำเป็นคาเฟ่ไว้เผื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในอำเภอมะนังนะก็ถ้าช่วงฤดูฝนก็จะมีหมอกตอนเช้าอ่าแต่ของเราจะเน้นไปในทางที่แบบมาพักผ่อนเงียบสงบอ่าจะมีเหมือนมากางเต็นท์ก็มีกฎกติกาก็คือสี่สี่สี่ทุ่มงดใช้เสียง เพื่อให้เป็นการพักผ่อนชมมันกินดึกบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะ
สำหรับสายที่ต้องการลุยนะฮะ สายออฟโรด สายกางเต็นท์นะฮะ จุดนี้ของจังหวัดสตูลนะครับ สุดยอดครับ ตอบโจทย์วิวด้วยครับ วิวที่ได้มันสวยมาก
หลังฟ้าสางยังมีบริการนั่งดริปกาแฟ ชมกังหัน เมนูเช้าที่หลายคนคุ้นเคยและโปรดปราน ก่อนกลับคณะจะพาชมน้ำตกสายใจ ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านเขาไคร ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ดื่มด่ำธรรมชาติให้เต็มปอด เก็บภาพสวยๆ เย็นชุ่มฉ่ำกลับไปเป็นที่ระลึก ส่องใต้นิวรายงาน